สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับป๊อปนะคะ ที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้ป๊อปจะพามาชม Ford Ranger FX4 Max นะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,189,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะคะ ไบเทอร์โบขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 213 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ คันนี้นะคะเราได้ทำการตกแต่งสไตล์ Widebody หน้า F150 ให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวป๊อปจะพาไปชมทีละจุดนะคะว่าแต่ละจุดเราได้ทำการแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลย เริ่มจากด้านบนฝากระโปรงนะคะ อันนี้เราได้ทำการติดสกู๊ปฟิตให้กับลูกค้าไปนะคะ ตัวโลโก้จะเป็นตัวโลโก้แรดนะคะ ที่ทำเป็นสีดำเงาตัดกับสีดำด้านนะคะ อันนี้เป็นแบบที่ลูกค้าขอมานะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมหน้า F150 Widebody นะคะ ตัวกระจังหน้าจะเป็นตัวสีดำด้านนะคะ ตัวฟอนต์ FORD ลูกค้าขอมาเป็นสีแดงเราจัดให้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าลูกค้าอยากได้สีอะไร ไฟด้านบนมาพร้อมไฟ LED 3 จุดแบบนี้เลยนะคะ สีขาว หน้า F150 จะมาพร้อมไฟ LED ตัว C อย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า ส่วนชายกันชนด้านล่างตรงนี้นะคะ เป็นสีดำด้าน มาพร้อมกับไฟตัดหมอก 5 ดวงนะคะ อันนี้ลูกค้าขอมาเป็นไฟตัดหมอก 5 ดวงดวงเล็กนะคะ จะเป็นไฟ LED สีขาวเหมือนกันนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟตัดหมอก LED จะมาพร้อมกับชุด Wide Body ทรงอเมริกานะคะ ได้ทำการติดตั้งเซ็นเซอร์หน้า 2 จุดให้กับลูกค้าเพิ่มเติมไปนะคะ อัปเกรดไฟหน้าให้เป็นแบบมัสแตงนะคะ ใส่ครีบฉลามเข้าไป 3 ครีบนะคะ ลูกแก้วด้านในจะเป็นไฟสีแดงนะคะ วงแหวนสี่เหลี่ยมด้านนอกจะเป็นไฟ LED สำหรับไฟ Daytime Running Light นะคะ มากับโรงงานอยู่แล้วนะคะ ก็คือมากับตัวรถอยู่แล้ว เราแค่อัปเกรดเป็นครีบฉลาม 3 ครีบให้กับลูกค้าเพิ่มเติมไปค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะเราได้ทำการยกให้กับลูกค้าเพิ่มเติมไปนะคะ เราจะยกหน้า 3 นิ้วแล้วก็หลัง 2 นิ้วนะคะ อันนี้ช่วงล่างดีอยู่แล้วนะคะ เราแค่ใส่ก้อนยกเข้าไปก็คือเราไม่ต้องเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนล้อเป็นขนาด 20 นิ้ว offset -51 นะคะ ลายแม็กลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าลูกค้าอยากได้ลายไหน ตัวนี้จะเป็นยาง MT นะคะ ขนาดยางจะอยู่ที่ 33คูณ12.5 นะคะ ค่ะ แล้วมาทางด้านนี้นะคะ เราได้ทำการติดราวหลังคาให้กับลูกค้าเพิ่มเติมไปนะคะ รถเดิม FX4 Max คือไม่มีราวหลังคามาให้นะคะ อันนี้ลูกค้าขอมาเราทำตามที่ลูกค้าขอเลยค่ะ แล้วเราติดกันสาด4จุดไปให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ครอบเบ้ารองมือเปิดนะคะสำหรับลูกค้าที่ใส่แหวนไว้เล็บยาว อันนี้กันรอยได้นะคะ บันไดข้างอันนี้จะเป็นของ FX4 Max นะคะ เป็นของคู่ตัวจะเป็นสีดำด้าน แบ่งชัดเจนทั้งข้างหน้าและข้างหลังค่ะลูกค้าเลือกออกแบบสติกเกอร์เป็นคำว่า Raptor นะคะ สามารถเลือกออกแบบได้นะคะ ว่าลูกค้าอยากได้สติกเกอร์ลายไหน สามารถพูดคุยกันได้นะคะ อันนี้ป๊อปจะมีลายสติกเกอร์ส่งให้ลูกค้าเลือกนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยค่ะ roll bar เราได้เปลี่ยนจากของเดิมใส่เป็นฮาแกนให้กับลูกค้านะคะ ด้านบนจะมาพร้อมกับไฟ LED แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ด้านบนจะเป็นถาดใส่ของไว้ใส่สัมภาระสำหรับลูกค้าที่เดินทางหรือว่าชอบลุยสายลุยแข็งแรงสามารถใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนกันชนท้ายจากกันชนท้ายเดิมของ FX4 Max นะคะ จะใส่เป็น Hummer แทนนะคะ ชุด Hummer นี้กันชนท้ายจะมีห่วงโอเมก้าสีแดงให้ 2 ห่วงนะคะ จะมีไฟส่องตรงป้ายทะเบียนให้ด้วยนะคะ ตรงนี้แล้วก็ไฟเบรกใช้งานได้จริงนะคะ อันนี้เป็นกันชนเหล็กนะคะของ Hummer Hummer ตัวนี้จะเป็นสำหรับตัวรถที่แต่ง Widebody เท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะได้ทำการติดกล้องมองหลังให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ เราได้ทำการเดินสายต่อจอเดิมของ FX4 Max นะคะ เวลาถอยหลังภาพอันนี้จะขึ้นที่จอให้กับลูกค้าสะดวกกับการมองเห็นของลูกค้า ข้อฝาท้ายกระบะอันนี้เราเปลี่ยนให้เป็นดำด้านนะคะ ตัวหนังสือเป็นดำด้านตัดขอบแดงนะคะ อันนี้ลูกค้าออกแบบมาเองเราก็ทำให้ตามที่ลูกค้าอยากได้นะคะ ค่ะอันนี้นะคะเราได้ทำการเปลี่ยนไฟท้ายให้กับลูกค้านะคะ จะเป็นโคมดำระบบไฟจะเป็น LED ทั้งหมดนะคะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นนะคะ สามารถโทรหาป๊อปได้ที่เบอร์โทรด้านล่าง หรือสแกน QR Code ไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป๊อปทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้ว EP หน้าป๊อปจะพาคันไหนมาให้ชมกัน รอชมกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ